แล้วเดี๋ยวช่วยกันเอาออกพ่อไม่รู้หรอก อ๋อ เฮ้ยมาดูหน้าใกล้ดิไหนเงยหน้าดิ สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ วันนี้น้องแม็กมาทำอะไรครับ
เล่นสเปรย์ในวันปีใหม่
นะมีสเปรย์อะไรบ้างเนี่ยน้องแม็กแนะนำสิครับ
นี่คือสเปรย์ขาที่พวกเรานั้นเล่นมาแล้ว สเปรย์พวกนี้ผมยังไม่เคยเล่นเลยนะครับว่าสเปรย์เป็นยังไง
อ๋อ อันนี้
แล้วก็
มีสีอะไรบ้างครับเนี่ย
อันนี้สีแดงสีเดียวกัน
ฟ้า
สีฟ้า สีฟ้าสองกระป๋องเลย สีเขียวสองกระป๋อง
เดี๋ยววันนี้น้องแม็กจะมาทดสอบให้ดูใช่ไหมว่า
ใช
เล่นได้นานแค่ไหนและออกมาเป็นสีตรงตามกระป๋องหรือเปล่าด้วยใช่ไหมครับ
่ ใช่
เรามาเริ่มทำการทดลองเลยเดี๋ยวเราจะลองทีละสองกระป๋องเลยเนาะจะได้เห็นชัดๆ
ใช่อย่าพวกเรา มาเดี๋ยวผมแป๊บหนึ่ง แบบอยากทำดี
โอเค
ถ่ายเลยนะ
เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
เสร็จแล้ว
ป่ะเดี๋ยวเรามาทดสอบกันตรงไหนดี
ตรงนี้นะครับว่า เดี๋ยวก็
โอ้ย
เฮ้ยมันออกเลยเป็นสีชมพูอ่ะ
สีชมพูอันนี้มันสีอ๋อสีแดงใช่ไหม เราอยากจะให้เพื่อนๆเห็นชัดๆนะครับเดี๋ยวน้องแม็ก
ว่าเป็นยังไง
เดี๋ยวน้องแม็กจะ พ่นขึ้นฟ้าให้ดูเลยใช่ไหมขึ้นฟ้าไหม
ขึ้นหนึ่งสอง
เดี๋ยวแม่นกก่อนครับ
โอเคนะครับหนึ่งสองสาม ไปกันต้องมัดโอ้ที่สุดเลย หนึ่งสองสาม
ต่อไปทดสอบสีอะไรครับ
สี น้ำฟ้า
สีมันตรงปกไหมเอาฝาครอบออกด้วย
ใช่มันตุกกับฟ้ามันตุกกับฟ้าไหม
สี เมื่อกี้ฝาแดงใช่ไหมแต่ออกเป็นสีอะไรครับ
สีชมพู
สีชมพูสีจะอ่อนกว่าสีฝากระป๋องใช่ไหม
ใช่
ลองซิว่าสีฟ้าจะเข้มขนาดไหน ตอนนี้เราจะถ่ายไปทางไหนดี
เดี๋ยวผมลองฉีด ผมยังไม่ได้ฉีดล้อหน้าเลยก็ของ
โอเค สีฟ้าเข้มเลยใช่ไหมเนี่ยอันนี้สีสวย สีขึ้นสีเพื่ออากาศดิ อ๋อ เฮ้ยมาดูหน้าใกล้ดิไหนเงยหน้าดิ เอาลมมันพัดเข้าหน้า โอ้ยมันขึ้นมาอยู่ต้นไม้พ่อ
มันยืนขึ้นมีต้นไม้แล้ว
เหมือนเลยเหมือนยายแมงมุมเลย
นั่นสิว่าใจมันคือต้นไม้ของเจ้าของบ้านแล้วก็คือพ่อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารับผิดชอบร่วมกันลูก
เจ้าของบ้านก็คือพ่อ
เดี๋ยวรับผิดชอบร่วมกันโดนดุด้วยกัน
ฮะ ใช่ น่าจะผม
<laughs> อ่ะ
1 2 3หมดสติ
ต่อไปทดสอบสีอะไรครับ
สีเขียว
สีเขียว
เมื่อกี้ผมอะยังไม่ถ่าย slow motion เลยใส่กล้องแต่สีหมด
เออ สีฟ้าหมดไปแล้ว
มาเดี๋ยวพวกเรามาลองใหม่
หมดไว้หรือว่าเธอเล่นเปลือง
เผลอเล่น
อ่ะ
มา
จะ ทดสอบสีกันว่าเข้มขนาดไหนดิว่า
เดี๋ยวผมลองฉีดดูสิ
ไหนไหน
เฮ้ยสีก่อน
อ๋อเป็นสีแบบสีเขียวมิ้นท์ปะ
นั่นสีเหมือนเป็นสีเขียวมิ้น
สีเขียวมิ้นท์
ทุกคน
ออกมาก็เป็นพลาสติกเย็นๆแล้วเดี๋ยวช่วยกันเอาออกพ่อไม่รู้หรอก หนึ่งสองใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อย ฉีดไกลๆฉีดไกลๆเป็นใสๆหนึ่งสองสาม โอ้
อารมณ์นี่จบแล้ว ตัวนี้ขอเจ้าของบ้านแท้ๆแต่พวกเราทั้งสองมาเกเรกัน กลัวพ่อด่า
เห็นไหมมันเหมือน ไม่ออกวันนี้ปีใหม่ไงมันเหมือนเราดับต้นไม้ไปด้วย อันนี้เป็นอะไรเป็น ไม่ใช่สายรุ้งใช่ไหม
ใช่เป็นหินเป็น
เป็น
สเปรย์หิมะ
หิมะใช่ไหมครับ
ใช่เดี๋ยวผมลองฉีดดูฟองนะได้ลองฉีดตรงนี้ดู
อ่า งั้นฉีดใส่พื้นสิ
ดูสิ
อ๋อ มันจะเป็นเหมือนฟองๆใช่ไหมครับ
ใช่
เหมือนฟองเหมือนเวลาซักผ้าเลย
ใช่
งั้นลองฉีด ยังไงให้เห็นชัดๆฉีดใส่ต้นไม้ได้ไหม
ใช่ลองดู ว้าวยังหิมะเลย
โอ้ <laughs> เอ้ยเหมือนหิมะ โอ้ แล้วมันเหมือนครีมโกนหนวดเลยวะ
ใช่ ครีมนวด
อ๋อ
เราสับสิ
เหมือนอารมณ์อยู่แบบประเทศญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่เหมือนอารมณ์อยู่ประเทศญี่ปุ่นแล้วก็อากาศไป เหมือนอยู่ในไทยกติกาด้วย
<laughs>
น้องต้องผิดมา หัวไปยังไง
ไหนอะไรอ่ะ
ฉีดอุ้มฉีดเอง ฉีดเองนะ
วันนี้การรีวิวสเปรย์สายรุ้งกับสเปรย์หิมะจบแล้วใช่ไหมครับ
จบแล้วครับ
ครับ ถ้าอยากให้น้องแม็กมารีวิวของเล่นอีกต้องทำยังไงครับ
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ที่ช่องเลยครับ
แม็กไกเวอร์ Channel ถ้าเกิดใครอยากเล่นให้ผมนั้นเล่นอะไร ก็ คอมเมนต์ไม่ได้เลยนะครับ
โอเคครับบอกลาผู้ชมหน่อยแล้วบ๊ายบา
บาย
ยฉีดดิฉีดขึ้นฟ้า
เอาลงมาเร็ว ไหนมันยิงสูงระวัง